ท่านผู้ชมครับนี่คือแตงร้าน สองไร่เงินแสนนะครับที่เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครของเรานะครับ ที่นี่เป็นไร่ของคุณต้นซึ่งผมเคยมาถ่ายทำแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อตอนต้นรายการแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงของ อ่า เจอฝนตก สามวันติดต่อกันอย่างต่อเนื่องจึงทำให้เกิดอาการเถาเหลืองหรือที่เรียกเรียกว่าพืชนอกน้ำ อันนี้คือแตงร้านที่เก็บมาแล้วสามสิบสามวันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม ได้มาถ่ายทำ เพื่อเก็บข้อมูลนะครับว่าการใช้ MAX4 กับ แตงร้านนั้นมีดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร และตอนนี้แปลงนี้ จำนวนสองไร่ของคุณต้น ได้ผ่านการเก็บมาแล้วประมาณสามสิบสามวันครับ นี่คือความดก ความ คงทนในการเก็บผลผลิตของแตงร้านซึ่งผมภูมิวีรพัฒน์สังฆภัยได้เก็บข้อมูล เพื่อจะเป็นข้อมูลในเชิงงานวิจัยด้วยนะครับว่าคนที่ใช้ MAX4 กับแตงร้าน นะครับหรือตระกูลแตงกวานะครับหรือมะระจีนต่างๆนั้น ก็จะได้พบ ข้อมูลที่แท้จริงว่า วันนี้เราเก็บแตงร้านได้ถึงสามสิบสามวัน นะครับ หรือความ การใช้ MAX4 ที่เห็นเหลืองๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เนื่องจากว่า สองสามวันที่ผ่านมานี้ มีฝนตกหนักมากในเขตหนองจอกเรา ฉะนั้นตระกูลของแตงร้านเนี่ยถ้าเจอฝน ไปประมาณสามวันหนักๆเนี่ยสามวันติดต่อกันเนี่ย หรือที่ท่านเห็นท้องร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยน้ำท่วมขัง แบบนี้นะครับ แฉะแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เนี่ยแหละครับ เหลืองแน่นอนถ้าเป็นกรณีแบบนี้เหลืองแน่นอนครับ
Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับขณะนี้ผมอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครของเรานะครับและณตอนนี้เนี่ย ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยได้กลับมาที่แปลงแตงร้านจำนวนสองไร่ของคุณต้นนะครับ แล้วเราก็มาติดตามผลงานของการใช้ MAX4 กับการทำการเกษตรที่เรียกว่าแตงร้านนะครับและณขณะนี้แตงร้านได้เก็บผ่านผ่านพ้นไปแล้วนะครับเป็นจำนวนเวลาทั้งหมดสามสิบสามวันและซึ่งณตอนนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สัมประภัยก็กำลังจะบอกกับทุกท่านว่ามาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็การใช้ MAX4 เพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับ ทำให้ผลผลิตได้เก็บได้ยาวนานเนี่ยถ้าเราไม่เจอปัญหาเรื่องฝนตกต่อเนื่องกันแบบหนักๆสามวันติดต่อกันมาเนี่ยป่านนี้เรายังเก็บ แตงร้านกันได้ไป อีกนะครับแต่เผอิญณตอนนี้ เกิดอาการพืชน็อกน้ำแล้วนะครับหรือที่เรียกว่าแตงร้านน็อกน้ำแล้วเนี่ยก็เนื่องจากฝนตกชุกเป็นจำนวนมากมาสามวันติดต่อกันซึ่งทำให้ ใบเหลืองนะฮะเถาเหลืองผลผลิตลด ก็เนื่องจากว่า เกิดอาการพืชน็อกน้ำ แต่วันนี้ที่ผมมาเก็บข้อมูลกับเรื่องการทำแตงร้านของคุณต้นก็เพื่อจะมาเป็นการพิสูจน์ทราบว่าเราได้เก็บแตงร้านมาเป็นจำนวนสามสิบสามวันแล้วและผมภูมิวีรพัฒน์สัมภัยก็มาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องที่ทำ แตงร้านและ ในอนาคตต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเริ่มต้นกัน ทีแรกๆเลยก็เราก็จะใช้ MAX4 Super Base ในการที่เราจะ ทำเรื่องของ แตงร้านกันนะครับตอนนั้นใครที่ได้ดูคลิป ตอนแรกของเราไปก็จะเห็นความสวยสดงดงาม แต่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของฝนตก เป็นเวลาสามวัน ติดต่อกันแบบหนักๆเลยนะครับจนทำให้น้ำท่วมแปลงหรือน้ำท่วมขังจึงทำให้ต้น แตงร้านของเรานั้นเกิดเถาเหลืองใบเหลืองกันแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่ไม่ชอบน้ำท่วมขัง มันเป็นการน็อกน้ำไปในตัว เป็นอาการของการน็อกน้ำไปในตัวนะครับ นี่หนึ่งร่องนะครับมีสามแถว ดกทุกแถวเลยนะครับ หนึ่งร่องสามแถวนะครับ หนึ่งร่องสามแถวกับแตงร้าน ของคุณต้นนะครับ แปลงนี้สองไร่ เก็บเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย โลต่อวันนะครับ และเมื่อตอนมีดต้นๆก็เฉลี่ยอยู่ สี่ถึงห้าร้อย โล แต่ตอนนี้เก็บมาอยู่ประมาณ สามสิบสาม วันแล้ว ก็จะตกอยู่เฉลี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย โล ก็ถือว่าเป็นความดกที่ น่าทึ่งกันเลยเลยนะครับ ทึ่งจริงๆครับ สามสิบสาม วันยังให้ผลผลิตอยู่เลย แต่เนื่องจากเกิดอาการเถาเหลืองใบเหลือง เนื่องจากมีการน็อกน้ำ เนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องมา สาม วันกันแล้วที่ผ่านมา จึงทำให้เถานั้น เหลืองกันเกือบทั้งดงแล้วนะครับ ตอนนี้ เราเก็บครั้งแรกวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบครับ
แล้วก็วันนี้ก็
วันที่สิบสองเมษา
สิบสอง
เก็บ
ตีสัก
มีนา
ตีสักประมาณ สามสิบสาม วัน สามสิบสาม วันนี้เราเก็บมาได้ถึงขนาดนี้ไม่ธรรมดานะ
ไม่มีเว้นเลยครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งณขณะนี้เราเราคิดเป็นจำนวนเงินตั้งแต่วันเก็บวันแรกจนถึงณวันนี้ถึงหลักแสนยังครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ เพราะว่าผมเฉลี่ยเฉลี่ยดูนะ
ถ้าถ้าขายก็คงไม่
ผมเฉลี่ยเฉลี่ยดูแล้วมันน่าจะได้หลักแสน ซึ่งเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ท้าพิสูจน์ นะ คนอื่นเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเราทำได้ไอ้แตงร้าน แค่สองไร่เนี่ยจะทำเงินแสนได้ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ แต่วันนี้เราเป็นการพิสูจน์ให้ทราบแล้วล่ะว่า ภาพลักษณ์มันเห็นแล้วว่าเราเก็บมาสามสิบสามวัน แล้วมาถ่ายทำนี่คือคือมาถ่ายทำตอนที่เราโดนฝนมาแล้วสามวัน มันก็เลยเกิดอาการเถาเหลือง ต้นเหลือง เถาเหลือง ใบเหลือง แต่ตอนนี้เราก็ยังถือว่าเรายังเก็บได้อยู่ใช่ไหมครับ
เก็บเก็บเก็บทุกวันเลยครับไม่เว้นเลย
เก็บไปได้เรื่อยๆทุกวันเลยนะฮะ เฉลี่ยนะทุกวันนี้อยู่ประมาณสักกี
วัน่นี้ส่งไป สอง สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบโล โอ้โห นี่คือการยืนยันเลยนะครับว่าเราได้มีการเก็บจริงแล้วก็ส่งจริง ซึ่งเดี๋ยวมีภาพถ่ายอยู่ที่รถนะครับ จะมีภาพของการนำส่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเก็บ เป็นค่า พิสูจน์ผลงานของการใช้ MAX4 ในแตงร้านนะครับ แล้วก็เก็บกันไปเรื่อยๆ เก็บกันได้ตลอดทุกวัน จาก สามสิบสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เราก็สามารถเก็บ เป็นผลผลิตอย่างได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นการยืนยันของคุณต้นเขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่มีแล้วนะ
หมายถึงหมายถึงแฝดสองก็ยังคงอยู่
สามสี่ก็มีแล้วเนี่ย
มีแฝดสามสี่ด้วย
ความดกครับ
ฟาร์มดกนะ โอ้เที่ยวนี้มหัศจรรย์จังเลยนะ เป็นเรื่องที่เราเราเราทึ่งมากเลยนะ
เนี่ยทุกข้อนะ
มันดกมากๆเลย
แต่ฝนมันทำให้เน่าให้อะไร
เนี่ยไอเป็นเพราะฝนเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวผมลงไปดูครับแป๊บนึงอ่าท่านผู้ชมครับ
ลูกแดง ทั้งนั้นเลย
ผมยังมาตามดูผลงานกันอยู่นะครับ
นี่นี่พวงนี้เลยดีกว่า
เนี่ยครับ
สามลูกสี่ลูกครับ
พวกนี้สี่ลูกเลย
เนี่ยมันมันมัน
มันทำไมมันตกมันมันเรียงมัน
มันเลี้ยงกันไม่พอก็ได้ลูกเท่านี้ครับ
พอพอน้ำเลี้ยงไม่พอก็เลยได้แค่สองลูก ถูกต้องไหม
ครับ
เพราะว่าอันนี้แต่ว่าอันนี้ถ้าเราเด็ด อันนี้ไปอันนี้ก็จะมาเลี้ยงต่อไหม
มันก็
หรือไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เพราะมันมันดกมากนะ
มันอาจจะช้ำใจนั่นมา
แต่โดไอ้แฝดสองนี่ยังยืนพื้นอยู่นะ
ครับผมนี่ก็
เออกรณีแฝดสองนี่ยังถือว่ายังยืนพื้นอยู่นะยังไปได้เรื่อยๆเนาะ นี่คือขนาดพันธุ์ไม่ได้เป็นพันธุ์ใหม่นะเป็นพันธุ์เก่าดั้งเดิมนะ
ครับผม
โอ้ไม่ยังยังไม่ยัง
เนี่ยมันติดจนทามันมันเลี้ยงไม่พอครับน้ำเลี้ยงไม่พอ
ครับ ติดตรงน้ำน้ำเลี้ยงไม่พอจนลูกเลยมีอาการบิดเบี้ยวไปเลย
เนี่ย
โอ้โหติดสามลูกเนี่ยอันนี้
ตามสภาพต้นมันเดือนฝ่าแล้วก็
โอ้โหแล้วมันต้นเดือนกว่าแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ มันต้องเป็นอะไรที่แบบเถามันเริ่มแก่แล้ว
ยันสุดปลายเนี่ยครับ
โอ้โหติดมายันนี่เลยนะ
สุดข้อ เนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเราไม่ได้มาเมคนะแต่ข้อมูลนั้นยังเป็นข้อมูลดิบๆเหมือนเดิม นะครับเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ
ก็นี่ก็เหมือน
นะครับอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอ่าติดสองติดสามเหมือนเดิม
ว่าถ้าฝนไม่ทำครับมันไปก็ยังอย่างนี้เรื่อยไปครับ
ครับ คือคือถ้าถ้าเรายังไม่โดนฝนเถายังไม่เหลือง ผมว่าน่าจะสามสิบห้าถึงสี่สิบวันยังได้อยู่นะ
ผ่านสบายครับ
ผ่านเลยนะ
ถ้ายอดไปเรื่อยมันก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ครับ เออถ้ายอดมันเดินไปเรื่อยๆเพราะเรามีตัวช่วยในการเดินยอดอยู่แล้วถูกต้องไหม แล้วก็ไม่ต้องมาปลูกซ้ำด้วยแล้วก็มีการเก็บไปได้เรื่อยวันละสองสามร้อยโลสองสามร้อยโลเนี่ย
แต่ช่วงนี้
ยืนพื้นไปอีกสักประมาณสิบกว่าวันนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
ช่วงนี้ราคา ได้ราคาด้วยครับ
แล้วตอนนี้ได้ราคาด้วยโอ้โห
ก็อยู่แปดบาทสิบบาท
แปดบาทสิบบาทแล้วก็คนอื่นนะเป็นยังไงคุณต้น
คนอื่นแต่อื่นก็ไม่ไม่ดกไม่เจออย่างนี้นะ
แปลงอื่น ไม่เดินแล้วก็เขายุบไปหมดยัง
ก็
หรือเขายังเก็บได้อยู่
มันมีแปลงใหม่แปลงเก่า
อ๋อแต่เขาก็ยังสู้เรา
ถามถามคนที่มาเอาอ่ะเขาบอกไม่ไม่ไม่ดก
ครับ ไม่ดก
ไม่ดก
ก็แสดงว่ายังสู้เราไม่ได้
ครับ
ในเรื่องของความดก
ใช่ครับ
อืมให้ดูลูกของความดกยังเหมือนครับ
โดนฝนฝนใหญ่ๆเลยอ่ะสองวัน
อืมไปเจอฝนหนักมากเลยครับ
เมื่อคืนก็เต็มที่เลยครับ
เมื่อคืนอีก เลยทำให้เกิดอาการเน่ายุบ
ใช่
เราต้องถอดใจแล้วนะครับแต่ถ้าถ้าจะมองหลักของความเป็นจริงยอดยังเดินอยู่นะถ้าเรามองไกลๆนู้นนะ
ครับ ยอม อ่า ครับมันก็ยังไปนะ
ยังไปนะนั่นนะยอดยังไปอีกนะครับท่านผู้ชม
ยังไป
ยังมียอดไปอีกยังทำให้เรามี อาการของความหวังอยู่นะครับแต่พอมาเจอ กรณีแบบ ฝนเล่นงานซะเลยทำให้เราต้อง ถอดใจแล้วตอนนี้
พอฝนกลางคืนกลางวันแดดโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับแดด
ครับอืมครับอืมสุดยอดสุดยอดพอเจอแดดร้อนเป็นไงยุบเลย
ยุบเลย
อืม ก่อนที่จะมีอาการเน่ายุบที่เจอฝนหนักๆสามวันเนี่ยอาการ ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
มองมาเหมือน
อาการของของของแปลงนี้เป็นยังไง
เหมือนอย่างแกไอ้แตงเก็บใหม่ๆสักสิบวันสิบกว่าวัน
เหรอ
เก็บในทั้งที่เก็บมาเดือนนะใช่ครับ
คือมันยังเขียวสด มันเขียวสด เหมือนเราเก็บห้องสิบกว่าวันเองเพราะว่า เถาเขาสวยมากใบเขาสวยมาก
คนมาเอาตกใจครับมาเดินดู
ว่าแปลงเดือนหนึ่ง แตงเดือนหนึ่งเป็นอย่างนี้ยังเขียวอยู่ยังเดินยอดดียังสวยอยู่
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมาแหวกเจอไอ้อันนี้ด้วยติดอย่างนี้ก็งงงงกันใหญ่
มาเจอดกเขาก็งงพางงกันใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เสียดายมากนะแต่ผมก็ยังเสียดายด้วยเสียดายทานคุณต้นเพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้ต่อไปอาจจะได้ถึงห้าสิบวัน
เสียดาย ใช่ครับ
ก็อาจจะไปได้เพราะว่านี่มันปาเข้าไปสามสิบสามวันแล้ว แต่พอเรามาเจออาการเจอฝนมันก็ช่วยไม่ได้ละณตอนนี้คือก็ต้องจบหรือกันไป
ยอมยอมยอมไปไปนี่ครับ
ยอมเข้าไปยอมเข้าไปก่อนครับยอม
แต่ก็ผมว่ายังพอได้ลูกอยู่ยังยังได้
อ่ายังพอก็เก็บ พอได้สักร้อยโลก็อะไรว่าไปก่อนเนาะ
ครับผม ครับ
โอเค
แต่ลูก
มีแต่ลูกดกมากไง
ที่สุดเลยครับ
อืม ถือว่าประทับใจเนาะ เที่ยวนี้ได้รับเงินแสนก็ดีใจด้วยแล้ว
สี่ปีเที่ยวสี่ปีครับ
ครับ
ประสบความสำเร็จที่สุดไปเนี่ยครับ
ไฟเนี้ยเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยได้หลักแสนเนี่ยนะ
ครับ
ดี
ก็คือไอเนี่ยคือเก็บได้นานสุด
นานสุด
แล้วก็ราคาด้วยครับ
ราคาด้วยแล้วก็ได้หลักแสนด้วย ประทับใจขอบคุณมากๆครับ นี่คือแตง ร้านนะครับสองไร่ของคุณต้น เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าครึ้มมาอีกแล้วนะครับคืนคืนมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นอะไรที่บ่งบอกว่า มาอีกแล้วครับฝน คืนคืนมาอีกแล้วนะครับ เขตหนองจอกนี่ตกหนักมากนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ตกหนักนะครับนี่ผ่านมาแล้วสามวันนี่จะเป็นวันที่สี่หรือเปล่า เพราะว่าได้ยินเสียงฟ้ามาอีกแล้วคืนคืนมาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องยอมแพ้ครับว่าถ้าน้ำ ท่วมขังแปลง เป็นเวลากันสองสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้นของเขาคงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับก็คือเป็นเถาเหลืองใบเหลืองต้นยุบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ